สวัสดีครับวันนี้ เอ่อมารีวิวกล่องใส่ กล่องกันน้ำนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ลองไปที่ทะเลแล้วก็มาที่สระนะก็ค่อนข้างที่จะกันน้ำได้ดีเลยทีเดียว สังเกตนะครับเดี๋ยวให้ดู ไม่มีน้ำเข้าเลย ไม่มีน้ำเข้าแม้แต่หยดเดียว นี่ใส่ทิชชู่ไปด้วยเผื่อว่าถ้ามันมีน้ำซับเข้ามานิดนึงก็จะรู้เลยนะว่าน้ำเข้าเดี๋ยวเราลงไปดูใต้น้ำกันนะครับว่า มันสามารถกันน้ำได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปลง นี่จะเห็นว่าน้ำไม่เข้าเลยนะฮะ สุดยอดมากๆแปดสิบห้าบาทเองนะครับผมยอด